วันนี้เรามาดูกันเลยจ้า เคล็ดลับในการต้มมาม่ายังไงให้อร่อย ขั้นตอนแรกหั่นผักเลยจ้า ผักอะไรก็ได้ที่เรามี ต่อไปคือจับตาดูให้ดี เคล็ดลับนะจ๊ะ เคล็ดลับนะจ๊ะ รับมีด หลังจากหั่นผักนะจ๊ะ อร่อยมากเลย ขั้นตอนต่อมา ตั้งหม้อเลยจ้า ใส่น้ำลงไป ตามด้วยเปิดเตา พอน้ำเดือดใส่มาม่าลงไป มาม่าอะไรก็ได้ที่เราชอบ ตามด้วยลูกชิ้น ลูกชิ้นก็เล็กมากเลยนะจ๊ะ กลับด้านให้มาม่าสุกทั่วถึง ตามด้วยไข่ไก่ ตามด้วยเครื่องปรุงที่แถมมาในซองมาม่า จากนั้นก็คุเลคุเลคุเลให้ส่วนผสมเข้ากัน โอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย โอ้โห เดือดปุดๆ เดือดปุดๆ พอเส้นสุก ใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไป คุเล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 อีกรอบ รอสักพัก จนผักสุก มาดูอีกรอบ ผักสุกหรือยังนะ สุกแล้ว สุกแล้ว ปิดเตาเลยจ้า โอ้ย ร้อน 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 โอ้ หม้อร้อน ร้อน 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 โอ้ เรียบร้อยนะจ๊ะ มาม่าที่อร่อยที่สุดในโลก คือมาม่าที่เรากินตอนหิวนั่นเอง โอ้ กลิ่นหอมโชยมาเลย โอ้ หิว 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 หิว